ไอศครีมชิลชิลไอศครีม
สาม
<laughs> ห้องตัวอย่างห้องแรกในวันนี้นะคะ เป็นห้องไซส์ S S แบบเอวคุณนายเลยค่ะ เห็นไหมคะ
แล้วจะดิ้นกันทำไมครับเนี่ย โอเคหมุนทั้งสองรอบนะ
เออเออ
สามสองหนึ่ง
สะบัดไปเลย
อ่ะ
เตรียมปลั๊กไฟพร้อมกับเบ้ากันน้ำมาให้เราเรียบแล้ว
เจอผู้ชายจ้า
ห้าห้าเมตรยังไงล่ะคะ
อ่ะโอเค
ยังไงล่ะคะ เธอ อะไรที่วิบวิบ พอ ส้มหยุด
หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
หยุด ครัว ปิดโดยที่มีกระจกบานสไลด์มากั้น โครงการต้องร้องว้าว คอเคล็ดว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สะบัดครับสะบัดเตรียมมาซื้อเลยครับเตรียมมาซื้อครับผม
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สระว่ายน้ำที่นี่แล้วเนี่ยอดแทบ แทบอยากจะกระโดดลงไปว่ายน้ำณเวลานี้เลยครับ
เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น สาม อาคารค่ะ มีจำนวนห้องพักอาศัยทั้งหมด ห้าร้อย เฮ้ย ผิดอ่ะ หกร้อยยี่สิบห้ายูเออเออกระโปรงค่ะเลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อบ้านคุณนายรู้
มีให้ลูกบ้านด้วยนะ
ลืมจะพาไปหาคุณพ่อบ้านกันค่ะ
เชื่อมต่อทุกจังหวะชีวิตที่เป็นคุณ
เพราะอยากให้ฉันข้ามสับเวย์ไปเรียนอย่างปลอดภัย จะไปช้อปปิ้งที่วิตายลืมขอโทษจ้ะ จะไปช้อปปิ้งที่กำลังจะข้ามมาแล้วเนี่ย
ปูเสือกันเลยทีเดียวครับมามามา
เลิศที่สุดเลยค่ะ ไปแล้วเธอก็มาดึงแขนเราไว้แล้วเราก็จะสะบัดแล้วเราก็ลากออกไปเลยโอเคไหมตอนปิด
เออ เออ ไหนอ่ะ จะไปไหนอ่ะ
จับแขนสิจับแขนจับแขน
จะไปไหน จะไปไหน
ดึงออกก่อน
พี่อลังการมากเลย
กรี๊ดสวีทบูมบูมบูม เรามาบูมบูมบูมให้มันตูมตูมตูม ไม่เดินธรรมดาเดินแล้วเราชัดๆไปเรียน
สามสองหนึ่ง
แบบแบบแบบ American Next Door อะไรอย่างเงี้ยเนาะอะ ฉันจะบอกว่าความจริงมันไปเสริมจมูกมา
โอเคเพื่อนแกใช่ไหมคนไหนคณะไหนแกบอกมาเลย
เดี๋ยวก่อนปิดม่านก่อนปิดม่านก่อน ไม่เดี๋ยวฉันจะเอาใน
ปิดม่านก่อนใช่ไหม
ไอ จี ให้ดูเธอ
ไหนดูไอจีมันหน่อยสิ
นี่เลย นี่
ไหนดูซิดูซิ
นี่เร็วๆ
เมาเมาเมาดิเมาเมาเร็วเมาเร็ว
นี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อุ้ยทุกคนแบบว่า
เมา ของจริงของจริง
พี่ปีสี่กับน้องปีหนึ่งกำลังออกจากโครงการเดินไปเรียนที่มกรุงเทพกัน
กระจายกระจายตัวตรงนี้ กระจายตรงนี้เลย
ตือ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 
ว้า
นิชาเรากลับก่อนนะ บ๊ายบายจ้าไอ้วิ่งเลยนะฉันวิ่งเลยนะ
มิจฉาชีพมาก
อิสได้เลยฉันจะเอาอันนี้
อ่ะแล้ว
ฉันจะเอาอันนี้ฉันจะเอาอันนี้ ไม่โป๊นะอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวครับปลาย
จืดดื้อ
นายดูสระว่ายน้ำสิ ไม่เปิดไม่ได้วะ โอ้ว้าวดูสระว่ายน้ำสก่อน แล้วแล้วคุณนายมาดูแล้ว